สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันนะคะ เรามาเจอกันที่สวนผักหลอดของตาจ่องยายอำพานะคะ บ้านหนองช้างเอกตำบลหนองขามอำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมินะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูผักหลอดกันนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นแปลงผักหลอดที่ที่เราปลูกนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ได้ให้ดอกให้ผลนะคะ เป็นเป็นการเริ่ม ต้นของผักหลอดที่จะเป็นต้นกำลังโตเต็มตัวหรือเขาเรียกว่าโตเต็มวัยแล้วก็พร้อมที่จะให้ดอกให้ผลกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวโอ้ตายตาย ได้ไหม โห ต้อง มันตกตรง มาจ้าวันนี้จะพามาดูผักหลอดนะคะ นี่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 มาใกล้ๆมาใกล้ๆ <laughs> มาใกล้ๆตรงนี้เราวันนี้เราจะมาอ่า เก็บต้นผักหลอดส่งกันนะคะ ก็คือ นี่จะเป็นพันธุ์ผักหลอดนะคะลำต้นที่เราจะเก็บนี่ก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่ <laughs> ลำต้นใหญ่นะคะรากตรงนี้นะคะ ตอนนี้เขาก็จะเจริญเติบโตแล้วนะคะ โอเค นี่ อ่ะเดี๋ยวดูดูเรื่อยๆนะคะดูเรื่อยๆ อันนี้ก็พร้อมที่จะไปเจริญเติบโตแล้วนะคะก็คือลำต้นของเขา อ่าลำต้นจะต้นใหญ่กว่านี้นะคะอันนี้เพิ่ง เพิ่งแตกกอแตกยอดออกมานะคะจากต้นเก่าที่เขาให้ให้ดอกนะคะให้เขาดอกพอให้ดอกเสร็จปุ๊บเขาจะล้มลงไปนะคะล้มลงเหมือน ก็คือให้ให้ต้นใหม่แซมขึ้นมานะคะก็จะได้ลำต้นพวกนี้นะคะลำต้นพวกนี้ก็จะให้ดอกต่อๆไปนะคะมันก็จะกลายเป็นวัฏจักรของผักหลอดไปเรื่อยๆนะคะอ่าอันนี้ก็คือ ครั้งแรกก็คือเริ่มต้นนะคะซื้อมาแค่หนึ่งร้อยต้นนะคะแล้วก็ขยายพันธุ์ผักหลอดเองนะคะปลูกมานี่ก็ประมาณ สามสี่ ปี ได้แล้วนะคะ ลำต้นของผักหลอด โอเค